ข้อเสียของการอุด EGR นะครับที่หลายๆ คนอยากรู้ ข้อเสียที่1นะครับถ้าเราอุด EGR นะครับแปลว่าเขม่านี่ครับจะไม่สามารถวนกลับเข้ามาเผาไหม้ซ้ำอีกรอบนะครับ ปกตินะครับเขม่าไอเสียนะครับจะต้องวนกลับเข้ามาเผาไหม้ซ้ำอีกรอบประมาณ 10%นะครับจะต้องวนกลับเข้ามาในท่อร่วมไอดีเพื่อทำการเผาไหม้ ถ้าเราอุดไปแล้วนะครับ แปลว่าเขม่าชุดนี้นะครับ จะไม่สามารถวนกลับเข้ามาเผาไหม้ซ้ำอีกรอบได้เขม่าชุดนี้เนี่ยจะทำการถูกผลักออกไปทั้งหมด ก็คือผ่านท่อไอเสียออกไปทั้งหมด มันก็จะก่อให้เกิดอะไรครับ ก่อให้เกิดฝุ่น PM 2.5 ก่อให้เกิดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม ก่อให้เกิดภาวะโลกร้อน นี่คือเหตุผลสำคัญเกี่ยวกับข้อเสียที่ 1 ต่อไปนะครับ มาเข้าข้อเสียที่2นะครับ ข้อเสียที่2นะครับก็คือส่วนผสมในห้องเผาไหม้นะครับ เพื่อใช้ในการจุดระเบิดจะไม่ถูกต้องนะครับ เนื่องจากนะครับเราได้ทำการอุด EGR นี่เป็นเหตุผลนะครับว่าทำไมนี่ครับรถบางคันนี่ครับอุดได้ไฟไม่โชว์แต่ทำไมนี่ครับรถบางคันนี่ครับอุดไปแล้วไฟโชว์เพราะนี่ครับจะต้องเอาอากาศไอเสียมาคำนวณกับอากาศไอดีเพื่อสั่งจ่ายปริมาณน้ำมันให้ถูกต้องรถบางคันนะครับ จะไม่มีตัวตรวจสอบว่าอุดหรือไม่อุด แต่รถบางคันจะซีเรียสมากๆนะครับ ถ้าอุดไปแล้วไฟโชว์นะครับ ดังนั้นนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวเอามาคำนวณด้วยครับในการจ่ายน้ำมัน เพื่อให้การจ่ายน้ำมันถูกต้องและแม่นยำดังนั้นนะครับ ถ้าอุด EGR ไปแล้วส่วนผสม ในการเผาไหม้ในการจุดระเบิดก็จะผิดเพี้ยนผิดพลาด นี่แหละครับก็คือข้อเสียที่ 2 ต่อไปนะครับมาเข้าข้อเสียที่3นะครับที่หลายๆ คนอยากรู้มากๆนะครับ อุด EGR ไปแล้วนี่ครับ เครื่องยนต์นี่ครับจะร้อนขึ้นจริงไหมห้องเผาไหม้เราจะร้อนขึ้นจริงไหมมาฟังเหตุผลผมนะครับ ปกตินะครับ เราไม่อุด EGR นะครับ แปลว่าเขม่าไอเสียนี่ครับก็คือควันนี่แหละครับ จะต้องวนกลับเข้ามาในระบบหรือห้องเผาไหม้เรานะครับ อาจจะเป็น 10% 20%ก็แล้วแต่นะครับ ทั้งนี้นะครับ มันขึ้นอยู่ที่รอบเครื่องยนต์เพราะระบบ EGR นะครับ มันเปิดปิดเขม่าไอเสียตามรอบเครื่องยนต์ ผมยกตัวอย่างนะครับ ถ้าเราไม่อุด EGR นะครับ ก็คือห้องเผาไหม้นะครับ ผมตีอัตราส่วนตัวเลขคร่าวๆนะครับ ก็คือจะมีอากาศไอดีประมาณ 85 ไอควันเขม่าไอเสียทั้งนี้นะครับ มันยังไม่รวมเกี่ยวกับระบบของระบายไอที่วนกลับเข้ามานะครับ ถ้าผมพูดเกี่ยวกับระบายไอด้วยหลายๆ คนก็จะสับสนหลายๆ คนก็ยังงง อันนี้ขอยกตัวอย่างแค่ชุดตัวระบบ EGR หรือระบบไอเสียที่วนกลับเข้ามานะครับ ตีตัวเลขให้อย่างคร่าวๆนะครับ ก็คืออัตราส่วนอากาศไอดีในห้องเผาไหม้ 85%ไอเสียนะครับก็คือควันไอเสีย 15%รวมเป็นอากาศในห้องเผาไหม้เราเนี่ยครับก็คือ 100%ในการจุดระเบิด เราต้องเข้าใจนะครับว่าไอ้ 15%นี้ครับมันคือการเผาไหม้และการจุดระเบิดไปแล้ว มันไม่สามารถทำปฏิกิริยาในการจุดระเบิดได้แล้ว ปัจจัยนะครับสำคัญนะครับในการจุดระเบิดนะครับ ก็คืออากาศ น้ำมัน ความร้อน อากาศนี่ครับก็คือจะต้องเป็นอากาศออกซิเจน อากาศพวกคาร์บอนไดออกไซด์อะไรนี่ครับมันไม่สามารถทำปฏิกิริยาได้แล้ว มันกลายเป็นว่าเข้ามาในส่วนผสมในห้องเผาไหม้ ดังนั้นการจุดระเบิดนี่ครับมันจะไม่สมบูรณ์เท่านะครับที่มีอากาศ ID แบบ 100% อากาศ ID แบบ 100% คืออะไรครับ ก็คือเราอุด EGR ไปแล้ว แปลว่าเขม่าชุดนี้ครับจะถูกผลักออกทั้งหมด ไม่สามารถวนกลับเข้ามาในกระบอกสูบในห้องเผาไหม้ได้ ก็มีแค่อากาศ ID ก็คืออากาศภายนอก พอจ่ายน้ำมันนี่ครับ การจุดระเบิดเราเนี่ยครับจะสมบูรณ์กว่า จะได้กำลังงานกว่า เพราะมันมีแต่อากาศนี่ครับที่สามารถทำปฏิกิริยาในการจุดระเบิดได้แล้ว ก็คืออากาศออกซิเจน หรืออากาศภายนอกที่วนกลับเข้ามา นี่คือเป็นเหตุผลว่าทำไมนี่ครับรถที่อุด EGR ไปแล้วนี่ครับผมถึงบอกว่ามันความร้อนนะครับในกระบอกสูบในห้องเผาไหม้นี่ครับมันจะร้อนกว่าเดิมเล็กน้อยนะครับมันจะร้อนกว่าเดิมเล็กน้อย เพราะมันมีแต่อากาศ ID การจุดระเบิดการเผาไหม้มันก็จะสมบูรณ์กว่า มันก็จะได้กำลังงานกว่ารถที่ไม่อุด EGR แต่ถ้าเราไม่อุดนะครับเขม่าชุดนี้วนกลับเข้ามานี่ครับกลายเป็นว่าสัดส่วนนะครับเราต้องเข้าใจสัดส่วนในกระบอกสูบในห้องเผาไหม้มันถูกแบ่งนะครับกลายเป็นว่าแทนที่จะมีอากาศแบบ 100% ในการจุดระเบิด ก็จะได้กำลังงานได้กำลังอัดสมบูรณ์แต่กลายเป็นว่าส่วนแบ่งในอัตราส่วนในกระบอกสูบที่ใช้ในการจุดระเบิด กลายเป็นว่าเหลือสัก 80% เขม่าไอเสีย 20% นี่แหละครับก็คือเป็นเหตุผลที่ผมบอกว่าทำไมรถอุด EGR ไปแล้วนะครับเครื่องยนต์นี่ครับจะมีความร้อนนี่ครับสูงขึ้นในห้องเผาไหม้มากกว่า ก็คือเหตุผล เพราะมันมีแต่อากาศไอดีการเผาไหม้การจุดระเบิด มันสมบูรณ์กว่า มันก็จะได้กำลังงานกว่า นี่คือเหตุผลของมันครับ